มาแจ้งข่าวนะครับ ตอนนี้นะครับมีเพื่อนๆตั้ง budget กันในกลุ่มนะครับ รับเฉพาะ หกสิบ ล้านคนนะครับ มีเพื่อนๆนะครับมาตั้ง budget กันในกลุ่มว่ามีฉันมีเงินเท่านี้ ฉันต้องการเหรียญเท่านี้เท่านี้นะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆทุกคนทั้งประเทศไทยนะครับ สามารถเข้าไปในกลุ่มนะครับ รับเฉพาะ หกสิบ ล้านคนในกลุ่มนะครับ รับเฉพาะนะครับ หกสิบ ล้านคนนะครับ มาดูกันว่าเพื่อนๆบางท่านก็จะตั้ง budget ว่าฉันมีเงิน เก้าร้อย ฉันอยากได้ สามสิบ เหรียญเนี่ย และมีใครนะครับพร้อมจะขายให้กันบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับคุณสมฤดีนะครับตั้งเงินเอาไว้แล้วนะครับในกลุ่มนะ เก้าร้อย บาทนะครับ อยากได้เหรียญสตางค์รูโบราณนะครับจำนวนนะครับ สามสิบ เหรียญด้วยกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับเหรียญหนึ่งสตางค์รูโบราณแบบนี้นะครับ รีบเข้าไปในกลุ่มเลยนะครับ รับเฉพาะ หกสิบ ล้านคน รับเฉพาะนะครับ หกสิบ ล้านคนนะครับ ง่ายๆเท่านั้นเองเลยนะครับ ในกลุ่มนี้เราจะเป็นได้ทั้งสองฝ่าย คือเพื่อนๆจะไปเป็นคนขายก็ได้ หรือเพื่อนๆนะครับจะเข้าไปเป็นคนซื้อก็ได้นะครับ อิสระโดยไม่ได้บังคับจิตใจใครเลยนะครับ เพียงแต่เพื่อนๆก็แค่บอกมาว่าเฮ้ยวันนี้ฉันมีเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยฉันอยากจะซื้ออะไรบ้างนะครับ หรือวันนี้ฉันมีเงิน เก้าร้อย ฉันอยากจะซื้ออะไรบ้างนะครับ ก็ประกาศหากันในกลุ่มได้แบบอิสระนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอ๋อดูชุดบวชครับได้เลยครับ ดูชุดบวชสบายมากครับผม เดี๋ยวขอไปทำเนมเนมเนมมาขายชุดบวชแป๊บนึง มาขายชุดบวชแป๊บนึงเลย มาครับแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวต้องออกมาขายชุดบวชตรงหน้าบ้านกันก่อนนะครับอ่าแล้วก็เอาง่ายๆนะครับรีบทบทวนกันก่อนนะครับหรือจะปักหมุดนะครับกลุ่มนะครับรับเฉพาะ หกสิบ ล้านคน กลุ่มรับเฉพาะ หกสิบ ล้านคนใครมีก็สามารถเข้ามาขายในกลุ่มได้ หรือถ้าเกิดใครมีเงินอยากจะซื้อนะครับก็สามารถระบุจำนวนกับราคาได้เหมือนตอนนี้คุณสมฤดีบอกว่าคุณสมฤดีมีเงิน เก้าร้อยอ่ะอยากได้เหรียญเนี้ยสามสิบ เหรียญนะครับถ้าใครพร้อมขายก็เข้าไปขายให้กับคุณสมฤดีได้เลยนะครับโอเคขออนุญาตไปทำงานหน้าร้านกันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามกันไว้ก่อนนะครับแล้วมีอะไรก็ค่อยมาเจอกันในไลฟ์ประจำประจำเดี๋ยวจะจะมาแจ้งข่าวบ่อยๆว่าเฮ้ยตอนนี้มีใครอยากได้อะไรราคาเท่าไหร่นะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับกดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาแจ้งเรื่อยๆเนาะว่าในกลุ่มนี้เขาต้องการอะไรกันบ้างนะครับมีเงินเท่าไหร่มีงบเท่าไหร่เพื่อนๆที่มีก็เข้าไปรอขายในกลุ่มรับเฉพาะ หกสิบ ล้านคนครับหาใน Google